Sony นะครับหลังจากที่เราได้รีวิว Xperia 1 Mark V นะครับไปแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรือธงที่มีราคาสูงพอสมควร ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คุณนั้นเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นจุดเด่นของเขานะครับ อยู่ที่ความเบาและความบางของเครื่องนะครับ ที่เรียกได้ว่าในงบประมาณนี้หาได้ยาก นั่นก็คือ Sony Xperia 10 Mark V นั่นเอง เรามาติดตามแล้วก็ดูเรื่องราวของมือถือเครื่องนี้กันว่ามีความโดดเด่นอย่างไรกับการจ่ายเงินให้กับเป็นเจ้าของเครื่องนี้อยู่ที่ 16,990 บาทใน IT Review ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ Sony Xperia 10 Mark V นะครับ ผมก็รู้สึกว่าในคลิปที่แล้วนะคะที่แกะกล่อง Sony Xperia 1 Mark V นั้นนะอาจจะดูแบบโอ้ ไม่ ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่ มันสไลด์ได้นะฮะโอเค วิธีการเปิดก็นี่ครับ คือปกติเนี่ยถ้ามันเป็นด้านนี้นะครับ มันจะโผล่มาด้านหลังนะครับ จะต้องพลิกมาด้านนี้ นี่จะมีโลโก้ Xperia นะครับ เปิดมาฟึบนี่จะมี1นะครับ คู่มือนะครับ ใบรับประกันของ Sony นะครับ ที่3นะครับ ก็จะเป็นตัวของ อันนี้มันจะเป็นเงื่อนไขการรับประกันนะครับ แล้วก็ที่ 3 ก็คือตัวเครื่อง แบบนี้นี่ตัวเครื่องร่วมนี้เป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่าที่รู้สึกว่า ไม่ให้อุปกรณ์อะไรมาเลยสักอย่างหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับ Sony Xperia 1 Mark Xperia 10 Mark V ครับ สำหรับเรื่องรูปร่างหน้าตาของมือถือตัวนี้นะครับ ก็คือ Sony Xperia 10 Mark V นะครับ หรือว่า 10V นั่นเองก็จะมาพร้อมกับตัวของหน้าจอขนาด 6.1 นิ้ว ก็ขนาดไม่ได้แตกต่างจากตัว Mark 4 เท่าไหร่นะครับ โดยความละเอียดนะครับอยู่ที่ 2560 คูณ 1080 หรือ Full HD เหมือนเดิมนะครับ กระจกเป็น Gorilla Victus นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี Triluminos ด้วยนะครับ หน้าจอเป็น OLED นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันมีการเว้นทั้งด้านบนและด้านล่าง มีกล้องหน้ามาให้นะครับทางฝั่งนี้ ส่วนด้านข้างตัวเครื่องก็จะเป็นสีไปตามตัวเครื่องนะครับ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆยังคงเหมือนเดิม เช่น ฝั่งนี้ก็จะมีนี่ครับเป็นช่องใส่ตัวซิมการ์ดแล้วก็ micro SD นะครับ โดยสามารถที่จะใส่ได้ทั้งซิมการ์ดในฝั่งนี้ และซิมการ์ดอีกฝั่งหนึ่งพร้อมกับ micro SD ได้นะครับ ก็เลยทำให้ในกล่องก็เลยไม่มีอะไรให้นะครับ เข็มจิ้มซิมยังไม่ให้เลยนะฮะ ด้านบนนะครับก็จะมีไมโครโฟนมาให้นะครับ พร้อมกับ หูฟังนะครับ สามารถเสียบหูฟังได้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับเป็นปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง พร้อมกับตัวของระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ มาให้ทางด้านข้างนี้นะครับ ด้านล่างจะมีไมโครโฟนนะครับ เท่ากับว่ามีไมโครโฟน 2 จุดด้วยกัน แล้วก็มี USB Type C มาให้นะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับ ด้านหลังนั้นเป็นแบบ Polycarbonate นะครับ ก็ เรียกได้ว่าออกแบบเพื่อการใช้งานที่เหมาะสมกับคนที่เน้นในเรื่องของความเรียบง่าย แล้วก็ถ้าหาเคสมาใส่ได้ก็จะดี มีกล้องมาให้ 3 ตัวพร้อมกับ LED flash มี NFC นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับ Wireless Charge นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามีสีสันให้เลือกเยอะมาก โดยสีที่เราได้รับมารีวิวนี้ก็คือ Lavender หรือสีม่วงนั่นเองครับ ส่วนระบบเสียงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อครับ สำหรับในเรื่องของระบบเสียงนะครับ Sony Xperia 10 Mark V นะครับ ก็จะให้ Dual Speaker นะครับลำโพงอยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ตรงหน้าจอนั่นเอง ให้เสียงมาค่อนข้างที่จะดังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะรองรับกับการเสียบลำโพง แล้วก็หูฟังได้ด้วยครับ ลูกเล่นต่างๆของ Sony Xperia 10 Mark V นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับ Android 13 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็น Pure Android นะครับ เท่ากับว่าเราสามารถที่จะปรับในการทำงานต่างๆได้ โดยที่หน้าจอตรงนี้นะครับจะเป็นแบบ Android เลยนะครับ แล้วก็สามารถอ่านหน้าจอได้ด้วยนะ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของตัวการใช้งานต่างๆ นี่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ยังสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นมือถือระดับ ใช้คำว่า mid range ละกัน มันก็เลยทำให้ลูกเล่นนั้นน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานิดนึงนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันก็มี entertainment เกี่ยวกับเรื่องของเสียงเพลงมาให้นะครับ นอกจากนี้เราสามารถแตะด้านข้างนี้นะครับ เพื่อเรียก Side Sense สามารถที่จะใช้งานแบบ Pop up หรือเป็น Multitask ก็คือ 2 หน้าจอได้เช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัว Setting นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เรียบง่ายตามสไตล์ Android แต่ต้องยกขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันเป็น แนวนอนนะครับ ในสามารถที่จะปรับในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆได้นะครับ ตัวนี้น่าเสียดายอย่างเดียว รองรับ Wi-Fi AC นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็มีตั้งค่าต่างๆมาให้นะครับ ส่วนในรุ่นที่วางจำหน่ายประเทศไทยนะครับ จะมี ความจำนะครับ ทั่วโลกก็เป็น 128 กิกนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันที่แรมโดยที่ประเทศไทยโชคดีหน่อยได้แรม 10แรม8กิกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่ตั้งค่าอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าง่ายดายมากๆเลยทีเดียวครับ ก็ลูกเล่น ง่ายๆครับ ใช้คำว่า Pure Android แล้วกันนะครับ จะได้สื่อสารกันได้ง่ายเลย กล้องนะครับของ Sony Xperia 10 Mark V นะครับก็จะมาพร้อมกับ ความละเอียดนะครับตัวหลัก 48 ล้านพิกเซลนะครับเป็น PDAF พร้อมกับระบบ OIS ด้วยนะครับแล้วก็มีเลนส์มุมกว้างนะครับมุมมอง 120 องศาความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ telephoto ซูมได้ 2 เท่าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ เมนูของกล้อง กดเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นคือมันเข้าใกล้ได้ง่ายแต่ว่ามันจะใกล้ได้ประมาณหนึ่งนะครับสามารถซูมได้ 0.6 นะครับแล้วก็ลากไปถึง 10 เท่าได้นะครับมี Auto Night Mode ด้วยนะครับลูกเล่นต่างๆนั้นก็จะ เป็นเมนูของ Sony เดิมนะครับวิดีโอนั้นถ่ายได้แค่ความละเอียด Full HD 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังมีลูกเล่นต่างๆก็คือ Slow Mo แบบ Manual แล้วก็ Panorama ได้นะครับก็เรียกได้ว่าลูกเล่นไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่ว่า ภาพและผลงานออกมานั้นผมถือว่าก็ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็มี การ เลือกโฟกัสละลายหลังได้ด้วยนะครับแบบนี้ นี่แต่ว่า มันจะทำงานก็ต่อเมื่อว่ามัน detect วัตถุได้นะครับโอเคคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ของกล้องหน้าว่ากล้องหน้ามันจะเป็นอย่างไรกันต่อครับ
สำหรับในเรื่องของฟีเจอร์กล้องหน้านะครับ ก็สามารถที่จะ1นะครับสามารถปรับละลายหลังได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องเลือกในโหมดอีกต่อไปนะครับ โหมดก็จะมีแค่นี้ แล้วก็ในเรื่องของถ้าเปิดละลายหลังจะไม่สามารถถ่ายกล้องหน้ากลางคืนได้ ยังสามารถปรับเรื่องของความ balance ของภาพได้นะครับ และนอกจากนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ความละเอียดสูงถึง Full HD เลยทีเดียวครับ
สำหรับภาพตัวอย่างนะครับของ Sony Xperia 10 Mark V นะครับก็จะสามารถที่จะใช้เลนส์ Ultra Wide นะครับแล้วก็สามารถซูมได้สูงสุดถึง 10 เท่าในภาพนิ่งนะครับในการเก็บรายละเอียดของสีของภาพนิ่งนั้นก็ถือว่าโอเคแม้ว่าจะไม่ได้ใช้เลนส์ ZEISS ก็ตามนะครับแต่ว่าการเก็บ detail ต่างๆยังโอเคคมชัดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรถนะครับหรือการถ่ายอาหารในลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเก็บได้ละเอียดได้ค่อนข้างครบ สมมุติว่าเราต้องการถ่ายอย่างเช่น detail ให้มันละลายหลังเนี่ยมันก็แค่ละลายนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็โฟกัสของมันค่อนข้างที่จะใช้คำว่าดีใช้ได้อยู่นะครับสภาพแสงน้อยล่ะ ถ้าเราใช้เลนส์ ultra wide ถ่ายอาจจะมี noise อยู่บ้างแต่ว่าถ้าเราใช้เลนส์ปกติในการถ่ายอย่างเช่นถ่ายตึกถ่ายพวกวิวธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีเรื่องของ noise เท่าไหร่แต่ว่าแสงต้องเพียงพอส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดนั้นอาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากมายมากแต่ว่าก็มีเรื่องของ Beauty Mode แล้วก็โหมดละลายหลังมาให้ทีนี้เรามาต่อกับวิดีโอถ้าเป็นในเรื่องของการเดินถ่ายแผนนะครับตัวระบบป้องกันภาพสั่นไหวนะครับทั้ง OIS แล้วก็ EIS นั้นนะสามารถเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีข้อดีของการที่ตัวเครื่องนั้นเบามากๆนะครับทำให้ในเรื่องของการถือ
การเดินแพนอะไรต่างๆนั้นนะสามารถที่จะทำได้ดีมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งถ้าใครที่ต้องการเอาไปเก็บฟุตอย่างเงี้ยโอเค แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นการถ่ายที่มีการใช้เลนส์ซูมกระตุกนะครับ อย่างที่คุณเห็นอยู่ ก็เรียกได้ว่าในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนั้น ตัวมือถือ Sony Xperia 10 Mark V นั้นเก็บได้ค่อนข้างดี ทีนี้เรามาถ่ายในเรื่องของแสงน้อยกันนะครับ โดยเราจะลองขับรถดูนะครับ โดยที่เอามือถือติดขา holder สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือเราเปิดระบบกันสั่น ผลที่ได้ก็คือภาพนั้นค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดและนิ่งพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นพื้นที่มี vibrate นิดนึงนะครับ ก็จะมีการสั่นสะเทือนอยู่บ้างแต่น้อยนะครับ ทีนี้ในโหมดอื่นๆ ก็จะมีโหมด slow motion นะครับ ก็สามารถที่จะช้าได้ในระดับนี้ครับ
อันนี้จะเป็นการทดลองซูมนะครับด้วย Sony Xperia 10 Mark V นะครับ ก็จะเริ่มจาก 0.6 นะครับ มาระยะที่ 1 นะครับ ระยะที่ 2 เราก็สามารถซูมได้สุดๆนะครับ ถึงระยะที่ 10 นะครับ จะเป็นในลักษณะแบบดิจิตอลซูมแบบนี้นั่นเองครับ
นี่นะครับทดลองในการถ่ายดูนะครับด้วย Sony Xperia 10 Mark V นะฮะ ก็ตอนอยู่ใน พวกร้านสะดวกซื้อนะฮะดูว่ามันจะเสียงเก็บได้ดีขนาดไหนนะฮะ สภาพแสงตอนนี้คือปกตินะครับ เป็นสภาพกลางวันจริงๆนะครับ สิ่งที่ออกมาก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าตัวกล้องไม่สามารถที่จะถ่ายละลายหลาสำหรับวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ภาพค่อนข้างที่จะแคบประมาณหนึ่งเลยครับ
สำหรับสเปคของ Sony Xperia 10 Mark V นะครับ มาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 695 แล้วก็ GPU เป็น Adreno 619 RAM นะครับ มีขนาด8 GB แล้วก็ความจำในตัว 128 GB สามารถเพิ่ม micro SD ได้นะครับ แต่ว่าต้องสลับกับ Nano SIM G2 การเชื่อมต่อรองรับ 5G Wi-Fi AC Bluetooth เวอร์ชัน5.1 GPS AGPS นะครับ ก็เท่ากับนำทางได้ แล้วก็มีพอร์ต USB Type C แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้นะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ทางด้านบน ส่วนแบตเตอรี่นะครับ มีขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับกำลังชาร์จไฟสูงสุดนะครับ จากที่วัดจากที่ชาร์จมากำลังสูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์ด้วยกันครับ
สำหรับด้านประสิทธิภาพนะครับ ก็มาดูกันตั้งแต่การทดสอบ Geekbench 6 นะครับ ก็ทำได้ Single Core 907 คะแนน แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ 2,110 คะแนนนะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้สูงอะไรมากมายนักนะครับ พอเป็นรอบที่ 2 นะครับ AnTuTu ก็จะลด คะแนนลงมานะครับ เดี๋ยวอยู่เท่านี้ครับ 356,286 คะแนนนะฮะ แล้วก็ตัวของ 3D Mark นะครับ 3D Mark ก็ จะเป็นไปตามนี้
ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขี้ริขี้เหร่แต่อย่างใดโอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดีกว่าครับ สำหรับในตัวของ Sony Xperia 10 Mark V นะครับ ไม่มีตัวช่วยในการเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ ก็คือตัวของ Game Enhancement ไม่ได้มีติดตั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ กับ 2 เกมนะครับ ก็เกมแรกนะครับก็คือเกมนี้ครับ Asphalt 9 Legend ส่วนอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะให้ดูกันต่อเนื่องกับเกม Genshin Impact ครับ พร้อมแล้วก็มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับ Asphalt 9 Legend นะครับ เราจะเล่นแบบ Gesture Control นะครับ สังเกตอยู่ว่าตัวของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์สั่นนี้นะ จะไม่ได้ทำงานในตอนนี้ด้วยแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้เปิดนะฮะแต่ว่าในเรื่องของระบบเสียงนั้นนะมีการดังมาทั้งด้านบนและด้านล่างอย่างชัดเจน การที่ตำแหน่งลำโพงนั้นอยู่ตรงด้านบนนะครับ ของตัวเครื่องคือด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลให้ในเรื่องของ การกระจายเสียงทำได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมาบังมันง่ายๆ เสียงออกมาค่อนข้างจะมีมิติพอสมควรเลย Gesture Control ควบคุมได้ง่าย น้ำหนักของเครื่องนั้นพอเป็นเครื่องรุ่นนี้ที่มีน้ำหนักเบามากๆนะครับทำให้ในเรื่องของการควบคุมเล่นเกมต่างๆนั้นนะ ทำได้ดีมากเลย เสียงเดียวนะครับคือ น่าจะใช้ขุมพลังที่แรงกว่านี้ น่าจะได้Qualcomm Snapdragon พวกตระกูล 7 นะครับ ไม่น่าจะเป็น 695 นะครับ อันนี้คือน่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับ Sony Xperia 10 Mark V ตัวนี้นะครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเกม Genshin Impact กันดีกว่าครับว่ามันจะตอบสนองดีหรือไม่ดีนะครับ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
Oh, by royal decree. I'm a rock.
You're open. You're What you got?
Look at you, Booze Hound.
You're open. We'll talk. You're open. You're open. Get back! New job.
Oz, Wings of darkness, come, sever night from day.
สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะรองรับทั้ง 5G นะครับ Wi-Fi AC นะครับ Bluetooth นะครับ แล้วก็ GPS AGPS ก็สังเกตจากเรื่องของการใช้นำทางก็สามารถที่จะใช้นำทางได้ค่อนข้างดี แล้วก็ความเร็วนั้นถือว่าจับได้ค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ เราจะทดสอบทั้ง 5G แล้วก็ Wi-Fi 5 นะครับ โดยเราจะเริ่มจากตัวของ Wi-Fi 5 หรือ Wi-Fi AC ที่หลายคนรู้จักกันก่อนนะครับ ก็จะได้ความเร็วประมาณนี้นะครับ ขนาด 1 เน็ต1กิกะบิตนะครับ ก็ไม่ได้สูงอะไรมากมาย แต่ว่าเน้นในเรื่องของความเสถียรมากกว่าในการเชื่อมต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ 5G จะเป็นยังไงนะครับ มาเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ ต้องกด stop ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ ปิดการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เปิด cellular พอเปิด cellular นะครับ มันจะมีการ ก็ค่อยๆจับเรื่องของการ detect นะครับ เพราะว่าบางทีมือถือตัวนี้มันจะมีเรื่องของความ sensitive ในการจับการเชื่อมต่อพอสมควรนะครับ เนี่ยมันจะแบบ ฉันเจอ Wi-Fi ก่อนฉันจะให้ใช้ Wi-Fi อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นเรื่องที่เกิดความซับซ้อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาทดลองกับ 5G กันนะครับ ซึ่งความเร็วที่ได้นั้นน่ะจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนี่ ก็แน่นอนครับถ้าเครือข่ายนั้นรองรับนะครับ ก็จะได้ความเร็วที่สูงนั่นเองครับ ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ครับ มาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับสำหรับ Sony Xperia 10 Mark V มีขนาดแบตเตอรี่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ในการใช้งานของเรานะครับ คือเราก็ใช้งานวันนี้อาจจะไม่ได้หนักอะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่าหน้าจอนั้น standby ไปแล้วนะครับ 5 ชั่วโมง 2 นาที คือเปิดหน้าจอแบบต่อเนื่องกันนะครับ ก็มีการเล่นเกม มีการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับ แต่ว่าบานบอกตัวเลขนั้นอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ถามว่าอึดไหมอึดนะครับ เพราะว่าขุมพลังก็ไม่ได้เป็นตัวกินพลังงานอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าในลูกเล่นนะครับ ก็จะมีโหมดประหยัดพลังงาน Stamina นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแบบ balance หรือว่าปรับเป็นแบตเตอรี่ให้มันอยู่ได้นานมากขึ้น แล้วก็ ยังสามารถตั้งให้ปิดเมื่อเราชาร์จได้นะครับ มีฟีเจอร์ battery care ก็คือดูแลเรื่องแบตเตอรี่แบบอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็ยังมีการบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่พร้อมกับระบบ Adaptive Battery คือมันจะมีการปรับในเรื่องของการทำงานเองโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ส่วน PCMark ในตัว Xperia 10 Mark V นะครับ ก็ทำได้ที่ 23 ชั่วโมง 32 นาที โอ้โห นานมาก นานจริงๆนะฮะ เพราะว่ามันจบประมาณเกือบตี 5นั่นหมายความว่า โอ้โห มันอึดจริงๆนะ คือถ้าเทียบจากเรื่องของการใช้งาน 1 วันแบตเตอรี่มันเหลือ 50% นะครับ อันนี้นี่ถือว่าอึดมากพอสมควรเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของตัว แบตเตอรี่ Sony ตัวนี้ไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใด ส่วนในเรื่องการชาร์จนะครับ เราก็สามารถที่จะเสียบชาร์จแบบนี้นะครับ โดยตัวที่ชาร์จนั้นจะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์นะฮะ แต่ว่าอะแดปเตอร์บางทีอาจจะขึ้นประมาณช่วงนี้นะฮะ นี่อาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับ เนี่ย 17 วัตต์ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่มันก็สามารถที่จะไหลไฟได้ค่อนข้างเร็วครับ สรุปสั้นๆนะครับสำหรับ Sony Xperia 10 Mark V นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าเราได้พูดถึงราคาไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับอยู่ที่ 16,990 บาท ซึ่งสเปคนั้นพูดเลยว่า ถ้าตามความคิดเห็นผมคือไม่ได้สมกับราคาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีมือถือที่ถูกกว่านี้และได้สเปคเดียวกันนะครับแต่ว่า Sony นั้นนะขายในเรื่องของ1นะแบตเตอรี่นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์ครับใช้งานได้นานมากๆแล้วก็ที่2ครับ 5,000 จริงหรอแล้วก็หน้าจอขนาด 6.6 นิ้วน้ำหนักเพียงแค่159 กรัมทำได้ยังไงนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องนะครับที่เรียกได้ว่ามาครบแบบ3ตัวเลยทำให้ในเรื่องของการถ่ายภาพนั้นถือว่าถ้าใครเป็นพวกที่ต้องการครบทุกอย่างเนี่ยโอเคแล้วก็ระบบกันสั่นถือว่าใช้ได้เลยนะฮะลูกเล่นอาจจะน้อยไปนิดนึงขาด Time Lapse นะครับอันนี้ก็เป็นการบ้านที่ Sony จะต้องแก้กันต่อไปแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการแบบมือถือแนวยาวนะครับเอาไว้เล่นเกมได้ เสียงดังนะครับนี่ก็คืออีกรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่ควรพลาดและที่สำคัญครับ Sony เป็นอีกมือถือไม่กี่ยี่ห้อที่ในงบนี้จะมีช่องเสียบหูฟังดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นพวกสาย entertain รักการฟังเพลงนะครับรักการดูหนังและต้องการเสียงที่คุณภาพเยอะนิดนึงอย่างเช่นการเสียบสาย Sony Xperia 10 Mark V ยังคงเป็นคำตอบที่ให้คุณได้อยู่นะครับแต่ที่เหลือนั้นก็แล้วแต่การใช้งานของคุณว่าจะไปจบกับรุ่นไหนเพราะว่า segment นี้ตัวเลือกเยอะมากจริงๆครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget เรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/bigglive บอกเช่นเคยครับ